เลยนะครับวันนี้ทั้งหมูอ้วนโอ้ดูครับ ไปหาพี่แล้ว หมูอ้วนได้ยินเสียงอะไร สวัสดีครับพบกับเราช่องพังปีใหม่นะครับวันนี้ก็ มากับน้องหมูดาวนะครับมากับพ่อเลินนะครับ พา พอดีหมูอ้วนพาพี่เดือนมาเปิดบรรยากาศ มาเที่ยวป่าด้วยครับ นานๆพาพี่เดือนจะได้ออกมาเที่ยวก็เลยพี่วันนี้ น้องดาวพา เป็นไกด์พาเที่ยวพอดีพ่อปีใหม่ ก็มาด้วยครับมากับพ่อเลินนะครับพอดี แม่บอลกับ ยังไม่ว่างติดธุระครับไปส่งของให้ FC นะครับติดธุระก็เลยไม่ได้มาก็เลยมากับพ่อเลยนะครับ นี่มาสองคนครับ ช้างก็สองเชือกนะครับแต่ว่าพ่อเรนควบสองเลยนะครับอันนี้ทั้งหมูอ้วนโอ้ดูครับ ไปหาพี่แล้ว หมูอ้วนได้ยินเสียงอะไร เอา ดูครับ หมูอ้วนตกใจอะไร ส่วนพี่เดือนเรากินอย่างเดียวนะครับเนี่ย นานๆครั้งได้ออกมาเที่ยวต้องกิน อิ่มแล้วเดี๋ยวพ่อเรินพากลับบ้านครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ แล้วก็พากลับ เอาไม่กล้าห่างพี่เลยครับ ถ้าที่บ้านนี้ไม่กลัวเนาะครับพ่อเรินนี่ที่นี่ ยังไม่เคยมาไม่เคยกินครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรอยู่ในป่าเสียงดังเหมือน มีช้างอยู่ข้างใน พอดีข้างๆบ้าน ที่นี่เขาเอาวัวมาเลี้ยงด้วยครับ วัวเยอะครับเยอะมากเลยทั้งวัวทั้งควายครับ เย็นๆเขาก็จะเอาเข้าบ้านแล้วน้องดาวจะแวะมาผ่านน้องดาวเนี่ย
เป็นไงลูก หาพ่อทำไมลูก ตาย
ถามพ่อว่าพ่อมีอะไรอยู่ในป่าเนี่ย
กินแล้วพากลับบ้าน
พี่เดือนนี้ไม่ขยับเขยื้อนเลยครับกินอย่างเดียวครับ ชอบมากเลยครับวันนี้คุณพ่อ พามาเที่ยวนานๆ กินให้จัด เต็มเลยครับเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยครับ ถ้าอยู่บ้านช้างเนี่ยน้องดาวนี่ห่างพี่นะครับแต่ว่ามาที่นี่ต้อง ยังไม่เคยชินนะครับก็ต้อง อาศัยพี่อยู่ครับดูครับเขาจะกินไปกินมาไม่ห่างพี่นะครับกลัวพี่หายนะครับ สัญชาตญาณของช้างนะครับก็อาศัยพี่ก่อนครับ พอดี บ้านที่อยู่ข้างๆ ป่านี้ครับมาเลี้ยงวัวนะครับมาเลี้ยงควายพอดีเห็นน้องดาว เขาคิดว่าเป็นควายนะครับ แกมาหา เขาควายเขาก็นะครับพอดีแกเห็นน้องดาวแกว่าเห็นแต่ท้ายนะครับแกว่าแต่วัวโอ้ควายของ ยืนตั้งนานนะครับนะ เห็นแต่ท้ายหมูอ้วนนะ อิ่มไหมน้องดาวอิ่มหรือยังครับ อิ่มไหมครับอิ่มหรือยังครับ ถ้าอิ่มแล้วพ่อเรือนพากลับบ้านนะ วันนี้อาจจะไม่เห็น หลายเชือกนะครับ วันหลังเดี๋ยวพ่อเรือนจะพามาเที่ยวใหม่นะครับมาให้ครบกันทุกเชือกนะครับเนี่ย พ่อเรือนพานำทัวร์ครับ ถ้ามาหลายเชือกก็ พอดี ถ้าเด็กแก๊งเรามาหลายเชือกก็ มาไม่หมดครับต้องทยอยมานะครับ วันนี้ก็ มาแค่หมูอ้วนครับพี่เดือนเพราะว่าพี่เดือนไม่ได้ออกมาข้างนอกนานๆนานครั้งมา วันนี้หมูอ้วนเลยพา พี่เดือนมาเที่ยว ส่วนพี่ปีกับน้องโอพี่อมบุญนะครับ เดี๋ยววันหลังครับหมูอ้วนว่าเดี๋ยววันหลังผมมาเที่ยวพามาเที่ยวทุกเชือกเลยครับ หมูอ้วนพานำเที่ยวครับ โอ้เสียงช้างพ่อเลิน เสียงช้าง ช้างที่เขามาล่ามอยู่ในป่ากำลังเอาไปกินน้ำครับ
ทางบ้านคุณเนี่ย
ครับผมช้างบ้านผมแหละแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
ทางบ้านลาด
เพราะช้างตกงานนะครับยังไม่ได้เข้าโครงการนะครับ
เลี้ยงแถวป่าบริเวณนี้มั้ง
ครับ
เพราะว่ามีจำนวนกี่เชือกเพราะว่า10 เชือก
ประมาณ10แล้วพ่อเลินพอดีคุณยายแกเลี้ยงวัว เพราะว่าแกจะเห็นประจำเพราะว่าจะเอามากินน้ำอยู่ นี่ก็เลยแกนับดูครับ
กลับบ้านเลยลูกปะได้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม เข้ามากลับบ้าน ไปไหมดาว ไปลูก เดี๋ยวมันค่ำพ่อเสียเมื่อนู่นไปหาปีใหม่
ครับเดี๋ยวก็ ติดตามกันดูอีกนะครับ
บ้านไป
กำลังจะกลับบ้านแล้วครับอิ่มแล้วครับ อันนี้ก็เป็นช้างที่หมู่บ้านช้างนะครับวันทราชครับมีกี่เชือกวันนี้ครับ โอ้ มีแต่หนุ่มๆเลยครับ โอ้โห มีตัวผู้อยู่เชือกเดียวครับตัวเมียนี่เยอะนะครับ พอดียังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับยังไม่ได้กลับบ้าน ช้างที่ตกงานนะครับยังไม่ได้เข้าโครงการ มีแต่ตัวอ้วนๆครับ โอ้โห ก็หญ้าเยอะครับหญ้าอยู่ในป่านี่เยอะครับช้างอ้วนครับ ควานก็เลี้ยงดีครับ เอาก็คอยไปติดตามชม หมูอ้วนกับพี่ เดือนนะครับ เราไปดูกันที่บ้านเลยนะครับตอนนี้ก็ นี่ก็ กลับบ้านแล้วนะครับนี่ขึ้นรถแล้วครับรถพี่กับน้องครับ จะเดินทางกลับหมู่บ้านช้างของเราครับประมาณเกือบ40 กิโลนั่นแหละครับ พอดีก็เย็นแล้วครับเดี๋ยวแม่ๆเรา ก็จะไปหาคุณแม่เอาเดี๋ยวแม่คิดถึงแล้ว เดี๋ยว ดาวไปบ้านแล้วก็ไปพูดให้คุณแม่ฟังคุยกันครับ ว่าวันนี้หมูดาวมาเที่ยวกับพี่เดือนพาพี่เดือนมาเที่ยวสนุกมากเลยแม่ ก็คอยติดตามชมอยู่นะครับ นี่อากาศก็ครึ้มๆแล้วครับ เดี๋ยวกลัวฝนตกก็นี่ก็ นะครับ เตรียมตัวไปหาคุณแม่แป้งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ